เปียกชื้นแฉะทั้งหลายแหละดอนหอยหลอดเปียกชื้นแฉะปะ เอาดูเปียกหรือรอตเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมเกี่ยวกับอะไรนะ สารหรือขยะ จะเอาสารหรือเอาขยะแล้ว สารขยะนั่นมันอะไรนะขยะ บาเซลพูดเป็นใช่ไหมบาเซลเพราะฉะนั้นเนี่ยรอตเตอร์ดัมเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารพิษดอนหอยหลอดเป็นสารพิษปะ ไม่เป็นคำตอบจะเป็นข้อที่เท่าไหร่นั่นเองข้อที่สี่นั่นเองจบแค่นี้เห็นไหมนี่คือวิธีดูนะพยายามจับตรงนี้ให้ได้นะมันมีอยู่ในข้อสอบแน่ๆนะจำให้ได้นะเนี่ย เอาล่ะต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่าการปฏิบัติตนเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำได้หลายวิธีเลยยกเว้นข้อใดเวลาเราเห็นคำว่ายกเว้นเวลาเราเห็นคำว่าไม่ปุ๊บให้รีบวงแล้วก็ใส่เครื่องหมายกากบาทเอาไว้ให้เราเตือนสติตัวเองว่าหาข้อที่มันไม่ใช่นั่นเองนะยกเว้นก็คือข้อที่มันไม่ใช่แบบนี้พยายามทำแบบนี้เอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าการปฏิบัติตนเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมทำได้หลายวิธียกเว้นข้อใด วิธีการทำข้อสอบเนี่ยครูขอเตือนนะว่าเราจะไม่ใช้วิธีการในการที่จะไปกลาดสายตาดูแบบนี้แล้วก็ไล่สายตามองอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เออข้อนี้ฉันถูกใจแล้วก็ไปฝนหรือไม่เข้าใจอะไรก็วนกลับไปใหม่อะไรแบบนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่จะทำข้อสอบแต่ละข้อนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้หลักสำคัญเลยก็คือหลักที่เรียกว่า voice and mark นะ เราจะต้องใช้การ voice and mark ออกเสียงเรียกว่าใช้อะไรแล้ว voice and mark เราต้องใช้เสียงช่วยตลอดและเราต้องพยายาม mark เอาไว้ก็คือหมายความว่าทำสัญลักษณ์กำกับอย่าอ่านลอยๆและข้อสอบเนี่ยมันเอาดินสอไปขีดเขียนได้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยพยายามใช้ดินสอช่วยเรานะแล้วหมายความว่าระหว่างที่อ่านในใจเนี่ยก็ลองเปลี่ยนใหม่มาเป็นการอ่านโดยใช้เสียงเบาๆของเราเช่นการปฏิบัติตนเพื่ออนุรักษ์อะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้เสียงปุ๊บเนี่ยการอ่านกลาดสายตาอยู่ในใจเนี่ยนะเราอะมักจะเลือกเพียงแค่คำบางคำเข้าสมองแล้วปล่อยให้คำที่เราไม่คุ้นเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้จักอะคาไว้ในกระดาษอย่างนั้นและทำให้เราไม่เข้าใจว่าเขาถามอะไรเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยจึงทำให้ตอบผิด หรือปัจจุบันนี้เราเคยเห็นไหมว่าข้อความต่างๆที่ปรากฏตาม Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะพบว่าบางทีแล้วข้อความเนี่ยเราอ่านน่ะเราอาจรู้สึกแบบหนึ่งแต่คนอื่นอ่านหรือคนส่งสารก็อาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งตราบใดก็ตามที่ยังไม่ใช้เสียง การใช้เสียงจะทำให้บอกได้ว่าข้อความนั้นกำลังด่าเธออยู่หรือกำลังล้อเล่นเธออยู่หรือว่ากำลังแซวเธออยู่หรือว่าพูดเป็นปกติชีวิตของเขาก็เป็นแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นเมื่อเป็นเช่นนี้เสียงจึงเป็นตัวช่วยจับอารมณ์หรือโทนของคนที่กำลังจะส่งสารให้กับเรา นะดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยพยายามจะจับโทนอย่างนั้นให้ได้ออกมา และเขาถามยกเว้นใช่ป่ะเราก็จะไม่ต้องวงคำว่ายกเว้นแล้วก็ขีดไว้อย่างนี้กำกับเพื่อให้รู้ว่าข้อไหนไม่ใช่ และวิธีการสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่มึนอะไรทั้งสิ้นเวลาที่เราจ้องเข้าไปในข้อสอบปุ๊บเนี่ยอันดับแรกที่เราจะทำเนี่ยไม่ใช่การหาคำตอบที่ถูกต้อง อันดับแรกที่เราจะทำเนี่ยคือการที่เราจะหาข้อที่คิดว่ามันจะไม่ใช่แล้วเอามันออกไปก่อนนี่คือหลักการสำคัญนะไม่ใช่การหาคำตอบในตอนแรกเพราะว่าเราจะงงมากว่าจะหาคำตอบอะไรเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ดูไปทีละข้อแล้วก็ทำ mark เนี่ย mark กำกับเอาไว้เนี่ยเพื่อให้รู้ว่าข้อหนึ่งอ่านแล้วแล้วมันใช่ไม่ใช่ถ้าเกิดใช่ก็ติ๊กถูกไม่ใช่ก็ติ๊กผิดไม่รู้ก็ question mark อย่างนี้เอาไว้รอคาไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าเออมันยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาดูใหม่อย่างนี้เป็นต้นแต่อย่าปล่อยให้แบบว่าสายตามันผ่านไปเฉยๆนะพยายามนิดนึงอ่ะแล้วเธอก็จะมีวิธีการในการทำแบบคนฉลาดมากขึ้นเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งบอกว่าการหลีกเลี่ยงไม่ใช้สินค้าที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่ะ คิดว่าเป็นไม่เป็นเราหลีกเลี่ยงไม่ใช้สินค้าที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอยู่แล้วคือมันชัวร์มากอยู่แล้วก็ก็ไม่ใช้สินค้าที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไงเมื่อเป็นเมื่อใช่ก็ติ๊กถูกแล้วเมื่อติ๊กถูกไม่ใช่คำตอบเพราะคำเพราะว่าคำถามเขาถามผิดเห็นป่ะเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ดูอย่างนี้ไว้อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช่ก็ไม่เอาต่อไปข้อที่สองการล้างรถยนต์โดยด้วยการตักน้ำใส่ถังแทนการใช้น้ำจากสายยางเอาป่ะเนี้ย อันนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไหม การใช้น้ำจากสายยางอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าฉีดไปเราไม่รู้ว่าน้ำมันเราไม่เห็น limit ของน้ำเลยว่าน้ำมันเท่าไหร่เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บอันนี้จะเปลืองน้ำมากแต่การตักน้ำใส่ถังเราก็เห็นไว้แล้วไงว่าน้ำมันถังอย่างนี้แหละน้ำปริมาณเท่านี้ที่จะใช้เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนมี limit ของมันนะและอะไรก็ตามที่มี limit นั้นเนี่ยมันจะเข้าแก๊ปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือเข้าแก๊ปกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะการพัฒนายั่งยืนต้องมาตระหนักว่าเฮ้ยทรัพยากรพวกนี้มีจำกัดนะอย่างเงี้ยนะต้องใช้ให้คุ้มไม่ว่าเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าใช่ ข้อสองก็ใช่นะอ่ะข้อสามบอกว่าการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับฐานะของครอบครัวอันนี้ดูโอป่ะ ก็เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับฐานะของครอบครัวที่เป็นอยู่อันนี้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไหม แล้วแล้วถ้าเกิดว่าไม่ไม่เป็นแล้วที่เป็นคืออะไรไม่เป็นที่เป็นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องเหมาะสมกับฐานะของครอบครัวอย่างนี้เหรอเห็นปะเพราะฉะนั้นนี้โอเคถ้าเกิดยังไม่รู้ก็ mark ไว้ก่อนอย่างนี้ ข้อที่สี่บอกว่าการใช้หนังสือพิมพ์ห่อเศษอาหารก่อนไปนำทิ้งในถังขยะสีเขียว เอาไหม ไม่รู้อีกใช่ไหม ข้อที่ห้า ตรวจเช็คท่อทางเดินน้ำประปาอย่างสม่ำเสมออันนี้ใช่หรือเปล่าเรา ตรวจเช็คท่อทางเดินน้ำประปาอย่างสม่ำเสมอชัวร์เลยเพราะว่าเผื่อ อะไรท่อรั่วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้น้ำมันไหลออกไปเมื่อเป็นเช่นนี้คำตอบจะไม่สามก็สี่นั่นแหละเลือกข้อไหนให้ครูดีเราที่มันยกเว้นที่มันดูแล้วไม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วสามหรือสี่ดี คำตอบคือข้อที่สี่ การใช้หนังสือพิมพ์ห่อเศษอาหารเนี่ยไม่ควรทำโดยเด็ดขาดนะเพราะว่าจะทำให้สารตะกั่วปนเปื้อนไปอีกหลายๆบริเวณเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเขาไม่ให้เอาหนังสือพิมพ์ห่อเศษอาหารเพราะทำให้สารตะกั่วมันปนเปื้อนออกไปแล้วอีกเคสหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่เอาสิ่งเหล่านี้ไป ทิ้งลงถังขยะสีเขียวอ่ะทีนี้ไอ้ถังขยะเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่สีรู้ไหมถังขยะ ไม่ใช่สามแหละ เอากี่สีดีห้าก็มากไป สี่สีนะนึกสภาพเดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงสัญญาณจราจรไฟจราจรจะมีสีอะไรบ้างเร็วไฟจราจร มีสีอะไรบ้าง แดง เขียวเหลืองเอาแดงออก เอาแดงออกไปนะนึกถึงสีสัญญาณจราจรนะแล้วเอาแดงออกไปเมื่อแดงออกไปจะเหลือแค่สีอะไรกับสีอะไรแล้ว เหลืองกับเขียว ต่อไปและ สีอีกสีหนึ่งนะคือสีเทาแล้วคาดด้วยสีส้ม เป็นแบบนี้เทาคาดส้มนะและรู้ไหมว่าสีที่มัน อีกสีหนึ่งอะคือสีอะไร สีที่ครูเขียนอยู่เนี่ย น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน อ่ะจำได้ยังมีกี่สีเหลืองเขียวจำจากไฟจราจรแล้วเอาแดงออกน้ำเงินกับเทาคาดส้มจำฝั่งขวามือนะน้ำเงินกับเทาคาดส้มพร้อมยังทั้งหมดนี้คือสีของอะไรแล้วทั้งหมดนี้คือสีของ ถังขยะซ้ายมือมีสีอะไรบ้างเร็วซ้ายมือซ้ายมือคือสี เหลืองกับเขียวขวามือคือสีน้ำเงินกับเทาคาดส้มอ่ะและต่อไปนี้ดูนะว่ามันใส่ขยะอะไรคิดว่าขยะเปียกอ่ะขยะเปียกจะใส่ในถังสีอะไรดีแล้วขยะเปียกย่อยสลายได้ ย่อยสลายได้ไม่ใช่น้ำเงิน เขียวถูกต้องจำไม่ได้เขียวอ่ะย่อยได้ขยะที่ย่อยสลายได้นะใช้ใส่ถังสีเขียวเขียวย่อยได้ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขียวอ่ะ คือเวลาพูดถึงเขียวปุ๊บเนี่ยโอเคบางคนจะมีฟีลนึกถึงใบไม้ ที่มันสีเขียวแล้วก็นึกถึงใบไม้ว่ามันย่อยได้อย่างนั้นเนี่ยจำ เอาภาพพวกนั้นเอามาเชื่อมนะเพราะเนี่ย ขยะย่อยได้จะเป็นสีเขียวนะ สีเหลืองแปลว่าขยะนั้นเอาไปทำอะไรได้ รีไซเคิลดีมากรีไซเคิลนะรีไซเคิลจะใส่ถังสีเหลืองนะ และขยะ ที่เราจะต้องตกใจมันคือขยะอะไรเรา ขยะที่เราตกใจคือขยะอะไร ขยะพิษ นี่จำได้ไหมขยะพิษอ่ะ <laughs> ขยะพิษเนี่ยมันคือข้อตกลงที่ชื่อว่าอะไรนะขยะพิษอ่ะ อ่ะเร็วย้อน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 สมองตัวเองเอาไว้โดยไม่ต้องดูโพยนะขยะพิษอะรอตเตอร์ดัมหรือบาเซลอะ อะไรนะบาเซลรอตเตอร์ดัมนั่นคืออะไรพิษนะสารพิษ get ว่าพยายามจำให้ได้นะและขยะพิษอันนั้นน่ะลงใส่ถังสีอะไรดีคิดว่าระหว่างน้ำเงินกับเทาคาดส้มอะไรดูตกใจ คาดส้มเนี่ยเนี่ยขยะพิษ น้ำเงินตรงนี้จึงหมายถึงขยะทั่วไปทั้งหมดอะไรก็ได้นะทั่วๆไปเนี่ยใส่ไว้ในน้ำเงิน เอ๊ะจำได้ไหมว่าทั่วไปเนี่ยเราเคยเขียนมาครั้งหนึ่งตรงไหนนะจำได้ไหมคำว่าทั่วไปเนี่ยชีวิตในวันนี้เคยเขียนไปแล้วอ่ะมันอยู่ตรงไหนเราทั่วไปอ่ะ <laughs> ป่าไงนิเวศไงจำได้ไหมว่าป่าทั่วๆไปนิเวศทั่วๆไปนั่นคือข้อตกลงที่ชื่อว่าอะไรนะ ซี บี ดี นะขอให้รอดขอให้โชคดีในการสอบนะ อ่ะโอเคล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่อ่ะทวนใหม่ถังขยะมีกี่สีแล้ว สี่สีซ้ายมือสีจราจรแล้วเอาอะไรออก เอาเหลืองออกเลยเอาอะไรออกนะแดงออกเหลือสีอะไรบ้างแล้วเหลืองกับเขียวใช่ปะแล้วขวามือคือสีอะไรกับสีอะไรแล้วขวามือ น้ำเงินกับเทาคาดส้มต่อไปนี้ครูพูดชื่อสีแล้วบอกชื่อขยะออกมานะพร้อม เทาคาดส้ม ขยะพิษดีมากน้ำเงิน ทั่วไปฉลาดมากเหลือง รีไซเคิล และอีกอันหนึ่งอะ ย่อยสีอะไรนะ เขียวฉลาดมากดีมากจบผ่านเอาล่ะต่อไปพร้อมนะเธอเริ่มจำไปกับครูได้เนี่ยเธอจะ work มากนะครูขอบอกจริงๆเอาล่ะต่อไปจบต่อไปดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่เลยนะข้อที่สี่ วิธีแกล้งดิน ตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันเป็นการแก้ปัญหาของดินประเภทใดแล้ววิธีแกล้งดิน ในหลวงจะทรงแก้ปัญหาดินอะไรบ้างเนี่ยหลักๆแล้วอะ ฮะเกี่ยวกับดินเนี่ยจะมีโครงการอะไรของในหลวงบ้างแล้วที่เกี่ยวกับดินพอจะบอกครูได้ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าต้องป้องกันดินถูกชะล้างพังทลายเนี่ยในหลวงจะทรงบอกว่าให้ปลูกอะไรนั่นเองเราป้องหญ้าแฝกดีมากหญ้าแฝกจึงได้ชื่อว่าเป็นพืชอะไรเรา อาคิดว่าพืชอะไรดี ชีวิตนี้รู้จักอะไรพืชมงคล ไม่นะหญ้าแฝกเนี่ยเป็นพืชอะไรดีเราอ่ะ ครูให้อย่างนี้แล้วตอบได้ไหม ใช่ถูกต้องฉลาดพืชมหัศจรรย์ ไม่ต้องโวยวายที่เมื่อกี้เธอตอบพืชอะไรมหรสพพืชมงคลยังไม่โวยวายเลยพืชมหัศจรรย์นั่นแหละนะและหญ้าแฝกนั้นเนี่ยมันมีรากชอนชัยลึกมากเอาคนสิบคนร้อยคนชักกระเยอะแทบตายก็ไม่ขึ้นมาสักทีเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยหญ้าแฝกจึงช่วยปกป้องหน้าดินไว้อย่างมากเลยนั่นเองนะโครงการเกี่ยวกับดินของในหลวงเนี่ยจะมีโครงการเรื่องกับดินถูกชะล้างพังทลาย ซึ่งเป็นปัญหาหลักของบ้านเรา ดินของบ้านเราโดยทั่วไปแล้วตอบไปเลยว่ามันไม่ดีไม่ work คือทั้งประเทศโดยภาพรวมไม่ work เพราะว่าประเทศไทยมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะ ร้อนชื้นหมายความว่าร้อนแล้วต้องอะไรด้วย ขอบคุณมากนะ ร้อนแล้วต้องชื้นด้วย เอาเอาแบบว่าชื้นนี่มันเป็นเพราะอะไรเราชื้นนะ เออฝนตกไง แล้วฝนมันจะเป็นตัวทำอะไร นี่นึกสภาพถึงดินซิว่าบริเวณไหนคือบริเวณที่บ่งบอกความซิงของดิน ความซิงของดินรู้จักว่า มันจะบอกที่ตรงไหนเราอ่ะ A หรือ B ที่จะบอกความซิงของดิน A อยากรู้ว่าดินซิงไม่ซิงให้ดูว่ามี A อยู่ป่ะนะและอะไรที่มันจะเป็นตัวฉุดคร่าความซิงของดินออกไป มันจะมีอะไรที่ชอบแบบไปกระแทกกระทันแล้วทำให้ หายไปเลย น้ำอะไร ฝน เธอ get idea ว่าฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะกระแทกหน้าดินไปแล้วมันก็จะไปตามสายฝนน่ะไปตามน้ำอ่ะไหลไปเรื่อยๆนะเห็นอย่างนี้ปุ๊บนึกถึงแบบอย่างเช่นอะไรอ่ะข้าวหลามอย่างเงี้ยข้าวหลามรู้จักข้าวหลามไหม ข้าวหลามเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเธอจะชอบกินส่วนบนหรือส่วนล่างของข้าวหลามมากกว่ากันที่ชอบแย่งอ่ะ ส่วน ส่วนบนพยายามนิดนึงนะส่วนบนเพราะฉะนั้นส่วนบนคือส่วนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองอ่ะต่อไปมีโครงการอะไรอีกนอกจากนี้นะมีโครงการเนี่ยแกล้งดินเนี่ยแกล้งดินก็คือทำให้ดินมันเป็นไงถึงขีดสุดแล้วอ่ะแกล้งดินจะแก้ดินอะไรดีเรา ในนี้เอาดินอะไรดีเราดินเปรี้ยวถูกต้องดินเปรี้ยวตอบข้อที่สอง ดินเปรี้ยวจะใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการปาอะไรเข้าไปเรา ปาอะไรเข้าไปใส่อะไรเข้าไปเพื่อปราบความเปรี้ยวของมันปูนขาวดีมาก ปูนขาวหรือว่าหินฟอสเฟตบดเนี้ยพวกที่มีความเป็นเบสทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้มันก็จะแก้ปัญหาดินเปรี้ยวได้นะและโครงการที่ในหลวงไปแก้ไปแกล้งดินเนี่ยที่ดินเปรี้ยวจัดเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เป็นพรุรู้จักไหมพรุ พรุอยู่ภาคไหนดีเราพรุอ่ะ ภาคใต้ดีมากพรุรู้จักไหมเป็นพื้นที่ที่น้ำมันขัง และเมื่อน้ำมันขังเนี่ยมันก็จะเป็นกรดเพราะฉะนั้นบอกครูได้ไหมว่าพื้นที่บริเวณที่เป็นพรุนั้นจะอยู่ในข้อตกลงอะไรข้อตกลงระหว่างประเทศอะไร ย้อนคิดเดี๋ยวนี้ น้ำขัง เอาอะไรเราน้ำขังแสดงว่ามันเป็นยังไง มันเปียกมันแฉะใช่ไหมมันเป็นเช่นนี้ปุ๊บแสดงว่าเป็นข้อตกลงอะไรนั่นเองแล้วแรมซ่าเนี่ยพรุจะอยู่ในข้อตกลงแรมซ่าด้วยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือวิธีการที่เราต้องเอาหลักไปมองไม่ใช่ไปจำทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจำไม่ได้เพราะฉะนั้นพยายามจับหลักให้ได้แล้วก็เอาไปวิเคราะห์กับมัน เอาล่ะทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะพรุบริเวณตรงนี้ดินจะเป็นกรดมากเลยเพราะว่าซากพืชทับถมกันอย่างหนาและนานมากทำให้ปล่อยเป็นสารอินทรีย์ออกมาบางทีแล้วตรงนี้เราจะเรียกว่าดินอินทรีย์คือดินที่เป็นกรดนะในหลวงเนี่ยก็เลยทรงใช้โครงการแกล้งดินไปปราบตรงนี้พรุนี่ภาคใต้ฝั่งอะไรมีมากรู้ไหม ฝั่งอะไรดีเรา ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนั่นเองอันเดียวกันใช่ถูกต้องนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เป็นที่ราบ และพลุอ่ะมักจะไม่ค่อยเกิดมักจะนะ ไม่ค่อยเกิดบริเวณที่เป็นภูเขา มันจะเป็นที่ราบ และเป็นแบบน้ำน้ำมันขังลงไปอย่างนี้นะ เป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะ และประเด็นสำคัญมีอยู่ตรงที่ว่าเอ่อพลุที่ดังมากเลยของประเทศไทยคือพลุอะไรเคยได้ยินหรือเปล่า พลุบาเจาะอย่างนี้พลุบาเจาะนี่อยู่ที่จังหวัดอะไรเราพลุบาเจาะ นราธิวาสแสดงว่านราธิวาสอยู่ฝั่งอ่าวไทยอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วมีพลุอะไรอีกอะพลุควนเคร็ง พลุควนเคร็งอยู่จังหวัดอะไรรู้ไหม นครศรีธรรมราช แล้วพลุควนเคร็งเนี่ยสุดยอดของการเจอไฟไหม้ป่านะไฟป่าเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากที่พลุควนเคร็ง พูดชื่อพลุออกมาสิพลุอะไรเราพลุอะไร ควนเคร็งควนเคร็งเนี่ยนะมีไฟป่าเยอะมากเลยนะโอเคนะจบแล้วเป็นคำตอบคือข้อที่สองนะ ต่อไปไปดูข้อที่ห้า บุคคลใดมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้เป็นผลยั่งยืนยาวนานก็คือว่าเอาคนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเอาคนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราก็จะใส่เครื่องหมายบวกว่าเอาสิ่งที่เป็นบวกไม่ใช่ลบคือไม่เอาคนทำลายพยายาม mark ไว้แบบนี้แล้วเราก็จะได้ไม่พลาดคือเราจะทำได้เร็วขึ้นนะอ่ะ ข้อสอบไอ้การ mark อย่างเงี้ยต้องทำทุกวิชาเลยนะภาษาอังกฤษก็ยิ่งต้องทำใหญ่เลยเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ต้องมานั่งอ่านใหม่หลายรอบพยายามดูไปทีเดียวไม่งั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเดี๋ยวทำไม่ทันนะเพราะว่ามันอ่านเยอะ เริ่มดูข้อที่หนึ่งนะอ่ะลองดูให้ครูซิว่าจะเอาใครดีแล้วที่ที่โอเคสุดโดมแดงดำดอนดง อ่ะถ้าเกิดยังงงอยู่นะ ตัดใครออกไปก่อนคิดว่าใครที่ต้อง check me out เอาไปเอาโดมเอาแดงเอาดำเอาดอนเอาโด่งใครดูงงสุด แดงปะ ดูดิแดงใช้ ดี ดี ที แทน ซี เอฟ ซี กำจัดแมลง แล้ว ซี เอฟ ซี เคยกำจัดแมลงได้ตั้งแต่ชาติไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้งงมากแล้วใช้ ดี ดี ที เนี่ยอะไรไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เอา ผิด นะ เขาให้หาข้อที่ใช่นะอ่ะข้อไหนเอาออกอีกเร็วที่ไม่ใช่จำได้เปล่าเมื่อกี้เนี่ย โดมดำดอนโด่งเอาอะไรออกอีกดอนจำได้ป่ะเพราะว่าห้ามทำอะไรนะห้ามเอา หนังสือพิมพ์ไปห่อขยะเพราะว่ามันจะทำให้อะไรปนเปื้อนออกไปเรื่อยๆ ตะกัวดีมากเออเริ่มฉลาดแล้วเห็นไหมเริ่มคิดได้แล้วเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บแถมยังใส่ถังขยะสีเหลืองอีก ถังขยะสีเหลืองเนี่ยจำได้ไหมสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองอะไรนะ recycle ถ้าเกิดว่าขยะย่อยสลายได้ เขียวทั่วไป น้ำเงินพิษ เทาคาดส้มโอเคนะขอให้มีในข้อสอบและเหลือข้อที่หนึ่ง สาม ห้าเอาใครดีเราโดมดำโด่งเอาใคร เอาใครดีสุดแล้วดำ เพราะว่าดำปลูกหญ้าแฝกซึ่งเป็นพืชอะไรนะ โอเคปะพืชมหัศจรรย์นะในการป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งพังครูว่านี้โอเคสุดแล้วนะส่วนข้อหนึ่งเนี่ยโดมบอกว่าวัดคุณภาพอากาศเป็นประจำแล้วไงอ่ะวัดคุณภาพอากาศเป็นประจำแล้วแล้วยังไงมันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตรงไหนอะไรยังไงไม่เข้าใจกับข้อที่ห้าบอกว่าโด่งเป็นสมาชิกของสมาคมและสิ่งแวดล้อมเป็นสมาชิกแล้วยังไงล่ะก็เป็นแค่ member เฉยๆแต่อาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บข้อสามดีสุดจบ นี่คือการรีวิวข้อสอบเรื่องของภูมิศาสตร์นะคุณจะจบแค่ตรงนี้ในเรื่องของภูมิศาสตร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญของภูมิศาสตร์นั้นที่จะต้องไปโฟกัสก็คือเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้คือเรื่องที่เราต้องโฟกัสอย่างยิ่งยวดในสอง part นี้นะอ่ะไปแล้วนะ ต่อไปย้อนถอยหลังกลับเร็วไปดูให้ครูในหน้า ห้าสิบห้าเร็วย้อนไปดูหน้าห้าสิบห้า อ่ะเร็วเข้าเร็วครูพยายามที่จะไปทุกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นพยายามจับให้ดีแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่คือเรื่องที่ครูนำมาเสนอเรื่องที่ครูเรสประเด็นขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นพยายามจับให้ได้นะ ข้อหนึ่ง ปรับโหมดหัวตัวเองนะมาสู่เรื่องประวัติศาสตร์ถามว่าชนชาติใดที่เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในโลกตะวันตกเป็นกลุ่มแรก อ่ะเอาใครดีเราทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดอ่ะฟังครูรีวิวตรงนี้ให้ดีนะสำหรับสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่บอกครูได้ไหมสมัยประวัติศาสตร์เริ่มต้นเมื่อไหร่เราเมื่อมีอะไรขึ้นมา ตัวอักษรหรือเริ่มเมื่อมีการบันทึกข้อความนั่นเองขอย้ำว่าการเริ่มต้นของสมัยประวัติศาสตร์ไม่ใช่ภาษาเพราะภาษาอาจจะเป็นภาษาพูดก็ได้ตัวสำคัญที่เป็นตัวเริ่มต้นสตาร์ทประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์คือตัวอักษรนะออกเสียงคือตัวอะไร ตัวอักษรเป็นการเริ่มต้นของสมัยอะไร สมัยประวัติศาสตร์เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีตัวอักษรคือยังไม่เคยมีเนี่ยเราก็เลยเรียกมันว่าสมัยอะไรนั่นเองแล้วก่อนประวัติศาสตร์และตั้งแต่มีตัวอักษรมาแล้วเราจึงเรียกว่าสมัยอะไรนั่นเองประวัติศาสตร์ก็แค่นี้เองอะนะและเวลาเราพูดคำว่ายุคหินหินนู่นหินนี้หมายถึงสมัยอะไรแล้วหินนู่นหินนี้ทั้งหลายแหละก่อนประวัติศาสตร์ก่อนประวัติศาสตร์คือพวกยุคหินทั้งหลายแหละ หินหินน่ะ นะ นั่นหมายความว่าในตอนแรกๆมนุษย์นั้นเนี่ยยังไม่มีการรู้จักใช้อะไรนั่นเองเลย ใช้หินเนี่ยยังไม่รู้จักใช้อะไร โลหะ โลหะเนี่ยจึงเริ่มใช้ในสมัยต่อๆมาและโลหะชนิดแรกที่มนุษย์ใช้เนี่ยคืออะไรรู้ไหมมนุษย์หลอมโลหะอะไรได้สำเร็จเป็นอย่างแรกเลยในโลกใบนี้ ไม่ใช่สำริดมันมาก่อนสำริดอีก ทองแดงนะทองแดง ทองแดงคือโลหะชนิดแรกที่หลอมใช้ขึ้นมานะ คือทองแดงนะ โอเคนะ เอาล่ะ ทีนี้แต่อย่างไรก็ตามแล้วต่อมาทองแดงเขาก็ไป mix กับดีบุก แล้วมันจึงกลายเป็นออกมานั่นเองแล้วที่เมื่อกี้ตอบอะสำริดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ วันใดก็ตามที่มนุษย์ก้าวสู่ยุคสำริดเมื่อไหร่เนี่ยมันมาพร้อมๆกับการมีตัวอักษรพอดีเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บยุคสำริดกับมีตัวอักษรจึงเป็นการเริ่มต้นของยุคประวัติศาสตร์ นั่นเอง เพียงแต่ว่ามันจะแบ่งตามใคร เช่น ถ้าแบ่งตามนักประวัติศาสตร์ ก็คือใช้ตัวอักษร แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งตามนักโบราณคดีเขาก็จะมีการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างสำริดอย่างนี้เป็นต้น แต่เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันระหว่างการมีสำริดกับการมีอักษรนะ เอาล่ะทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปุ๊บนะ ฟังให้ดีนะ แล้วก็ดูที่ครูรีวิวต่อไปนี้ให้เข้าใจ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยจับประเด็นไอ้ตรงประวัติศาสตร์ยุคสมัยได้นะ เริ่มดูนะครูจะพูดถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อน ก่อนประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยมีอยู่ยุคหินสองหินที่ต้องรู้จักก็คือหินเก่า ไม่เก่าก็คือหินอะไร เออจบ จุดตัดอยู่ตรงไหน มนุษย์ทำอะไรถึงเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ยุคหินใหม่เรา มนุษย์ทำอะไรถึงเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ยุคหินใหม่รู้ไหมมนุษย์รู้จักทำอะไรขึ้นมา เพราะปลูกคือมีข้าวกิน ก่อนหน้านี้มนุษย์ไม่เคยมีกินข้าวอะไรจริงจังมาก่อนนะ การกินข้าวจริงจังจะเริ่มต้นขึ้นครั้งแรกตอนนี้แล้วทำให้โลกมัน move เข้าสู่ยุคหินใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่มีการใช้หินขัดคำว่าหินขัดเป็นคำตรงข้ามกับหินอะไรรู้ไหมหินขัดเป็นคำตรงข้ามกับคำว่าหินกระเทาะ แล้วเวลาพูดคำว่าหินกระเทาะแปลว่าจับไปแล้วเนี่ยมันไม่เรียบ แต่หินขัดเนี่ยก็คือเป็น innovation ขึ้นมาในวันนั้นเนี่ยนะหินก็จะเรียบขึ้นอย่างนี้เป็นต้น แล้วนั่นคือการก้าวสู่ยุคหินใหม่นะและเมื่อมีตัวอักษรทำให้ก้าวสู่ยุคอะไรนะ ประวัติศาสตร์ แต่ยุคประวัติศาสตร์มันยาวนานมากเหลือเกิน เขาก็เลยต้องแบ่งเป็นยุคข้างในนี้เป็นสี่ยุคสี่ยุคใช้กี่จุดตัดดีแล้วสี่ยุคจะใช้กี่จุดตัดสามจุดตัดสามจุดตัดเนี่ยก็คือเป็นตัดแบบชึบชึบชึบอย่างเงี้ยสามครั้ง ลองพูดสิ พูดสิชึบชึบชึบสามครั้งให้ได้แบบนี้นะ แล้วนี่คือตัวตัดยุคชึบชึบชึบอย่าลืมให้เสียงนี้ surround ในสมองนะ พูดใหม่จุดตัดพูดเสียงออกมาชึบชึบชึบสามอันนะ และถึงปัจจุบัน เอาล่ะ มาเริ่มดูนะ ตั้งแต่มีตัวอักษรถึงชึบแรกชึบแรกเนี่ยก็คือศตวรรษที่ห้า C คือศตวรรษนะ คือ century แปลว่าศตวรรษคือรอบร้อยปี ศตวรรษที่ห้านะ และไม่ยากเลย ตัวเลขต่อมามีศตวรรษที่ห้า แล้วก็ศตวรรษที่สิบห้า แล้วก็ศตวรรษที่ยี่สิบ แล้วก็จำเป็น pattern ว่าห้า สิบห้า ยี่สิบ ออกเสียงห้า สิบห้า ยี่สิบ ห้า สิบห้า ยี่สิบชึบชึบชึบห้า สิบห้า ยี่สิบ นะแบบนี้นะอ่ะลองพูดเสียงตัดใหม่ พูดเสียงตัดเชิบเชิบเชิบพูดตัวเลข ห้า สิบห้า ยี่สิบ โอเคไหมและฟังให้ดี ยุคแรกเลยเป็นยุคที่เก่ามากเนี่ยตั้งแต่แรกมีตัวอักษรถึงศตวรรษที่ห้าเป็นยุคที่เก่ามากเมื่อเก่ามากเขาก็เลยเรียกยุคนั้นว่ายุคอะไรนั่นเองแล้วเก่ามากเลยโบราณมันโบราณมากนะอันแรกก็คือโบราณ อ่ะไม่โบราณเรียกว่าเป็นยังไงเราไม่โบราณ พวกที่ไม่โบราณคือเป็นยังไง ทันสมัยหรือใหม่นั่นเองนะใหม่จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ตรงไหนเราตรงนี้ กลางก็เลยเรียกว่ายุคอะไรยุคกลางเก็ตไปอย่างเงี้ยมันเป็นแค่นี้แหละนะและหลังจากนี้เป็นต้นมาคนที่แก่ที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ก็เกิดทันทั้งหมดหมายความว่าคนทั้งโลกเนี่ยอยู่ร่วมกันมาด้วยกันเมื่อเป็นเช่นนี้จึงเรียกว่ายุคอะไรจึงเรียกว่ายุคร่วมสมัยที่เขาเรียกว่า contemporary age นะยุคร่วมสมัยนั่นเองมีโบราณกลางใหม่ร่วมสมัยสี่ยุคแบบนี้นะพร้อมยังครูจะปิดแล้วนะ ยุคประวัติศาสตร์ยุคแรกคือยุคอะไรแล้วยุคประวัติศาสตร์ยุคแรกเก่ามากเลยโบราณ ถอยออกมาก่อนถอยออกมาที่ไม่ไม่โบราณก็เรียกว่าอะไร ใหม่แล้วมันอยู่กันตรงนั้นน่ะคืออยู่ตรงไหน กลางฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไล่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะโบราณแล้วก็กลางแล้วก็ใหม่แล้วยุคปัจจุบันที่คนที่แก่ที่สุดในโลกใบนี้ก็เกิดทันเนี่ยเรียกว่ายุคอะไรแล้วร่วมสมัยโอเคนะสี่ยุคอย่างนี้นะและนั่นหมายความว่าบอกครูศตวรรษที่ห้าถึงสิบห้านี่คือยุคอะไรเราห้าถึงสิบห้าคิดห้าถึงสิบห้ายุคอะไร กลางสิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงปัจจุบัน ร่วมสมัยตั้งแต่มีตัวอักษรถึงศตวรรษที่ห้า โบราณโอเคนะพยายามจับอย่างนี้ให้ได้เอาล่ะทีนี้ฟังเหตุการณ์ที่เป็นจุดตัด ศตวรรษที่ห้าจุดตัดสำคัญนั้นเนี่ยนะอยู่ที่การที่อาณาจักรโรมันน่ะล่ม พูด พูดคำนี้ออกมา โรมันล่มออกเสียงใหม่ โรมันล่มนี่คือจุดตัดแรกโอเคป่ะและศตวรรษสิบห้าจุดตัดอยู่ที่โคลัมบัส โคลัมบัสไปทำอะไรแล้วโคลัมบัส โคลัมบัสไปเจออเมริกา โคลัมบัสเจออเมริกานะและศตวรรษยี่สิบนั้นเนี่ยมันจุดตัดของมันคืออะไรจุดตัดของมันคือการจบลงของ สงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่ดีแล้วสองเมื่อจบสงครามโลกที่สองเมื่อไหร่นั่นเป็นการจบลงของยุคใหม่ทันทีและเป็นการสตาร์ทยุคร่วมสมัยทันทีพอจะบอกครูได้ไหมว่าจบสงครามโลกครั้งที่สองด้วยการเปิดประเดิมสงครามหลังสงครามโลกที่สองจบลงเนี่ยมันเกิดสงครามอะไรขึ้นมานั่นเอง สงครามเย็นนั่นน่ะคือจุดสตาร์ทของยุคร่วมสมัยนะเมื่อมันเกิดสงครามเย็นขึ้นมานะอ่าพร้อมแล้วนะจบ ทวนเงยหน้า จุดตัดแรกนั่นคืออะไรเราจุดตัดแรกจุดตัดแรกโรอะไรโรอะไรโรมันล่มจุดตัดที่สองก็คือโคอะไรนะโคลัมบัส เจออเมริกา อันที่สามนะสุดท้าย จบต้องมีคำว่าจบด้วยนะขอย้ำจบลงของอะไร สงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะและยุคประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยเริ่มต้นเมื่อมีการประดิษฐ์ตัวอักษรโดยเผ่าไหนประดิษฐ์ตัวอักษรได้เป็นเผ่าแรกเนี่ย ซูเมเรียนดีมากซูเมเรียนประดิษฐ์ตัวอักษรที่ชื่อว่าอะไรเราอักษรของเขาว่า คูนิฟอร์มคูนิฟอร์มนะอักษรของซูเมเรียนเป็นอักษรภาพแบบคูนิฟอร์มซูเมเรียนคือเผ่าแรก ที่อยู่ในอาณาจักรแรกของโลกใบนี้และอาณาจักรแรกของโลกใบนี้คืออาณาจักรชื่อว่าอะไรเราอาณาจักรแรกของโลกใบนี้เมอะไรเมโสโปเตเมียนะปัจจุบันเมโสโปเตเมียคือประเทศอะไรรู้ไหม อิรักอิรักคืออิรัก